ความสำเร็จ มีราคาแพง ความสมหวัง มีราคาของมันได้ก็แค่ค่อยๆดึงไหวเท่าไหนก็เท่านั้นอย่างที่โค้ชบอก เราไหวหน่อยนึงก็อ่ะดึงตัวเองกลับมารับแต่ถ้าบอกว่ามันยังต้องอยู่แบบนี้อยู่มันยังไม่ไหวในการที่จะแบบ move ไปเลย เราก็ดูตัวเองแล้วเราก็ต้องคุยกับตัวเองเยอะๆค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอนะ เพราะว่าอะไร ซื้อบทเรียนเคยได้ยินไหมคะ ความสำเร็จ มีราคาแพง ความสมหวัง มีราคาของมันได้ๆอะที่คนเอาไปพูดต่อกันก็คือความหมายเดียวกันค่ะ ทุกอย่างมันต้องแลก อยากได้มาแลกกับการทุ่มเทพยายามอยากเป็นตัวตนใหม่ต้องแลกกับการฝึกฝนพัฒนาขัดเกลา อยากยกระดับ ไม่ว่าใครจะติดอยู่ใน stage ไหนสภาวะไหนก็ตามเราต้องทำยังไงเราก็ต้องยิ่งปล่อยฝึกปล่อย ฝึกไม่แบบไม่ปล่อยสักทีไม่ไว้วางใจสักทีก็เจอเรื่องที่แบบไม่อยากได้ ไม่ชอบ นะคะไม่เข้าใจสักทีเราก็จะเจอแต่เรื่องเดิมซ้ำๆเจ็บซ้ำๆแล้วพลังงานเราก็ลบอีกทำไมอ่ะฉันเป็นคนดีขนาดนี้ฉันรักเขาขนาดนี้ฉันทุ่มเทขนาดนี้ แต่ก็ยังเจอเพราะเรายังไม่เรียนรู้ไง ไม่เรียนรู้ว่า ฉันไม่ได้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงแต่ฉันใช้ความต้องการ อารมณ์ความรู้สึกในการแก้ปัญหา มันก็เลยเป็นแบบนี้อยู่เนาะแต่ว่าสำหรับโค้ชสวยขึ้นนะ <laughs> จริงการ ความสวยความงามของเราเราพึ่งสิ่งนอก แค่ไหนกับการดูแลตัวเองนอนเยอะๆไม่เครียด กำหนดจิตทำสมาธิมีใจสบายเบาแค่ไหน ก็เหมือนกับสิ่งที่เรารับมืออย่างเช่นเราไปกำหนดอะค่ะว่าอยากให้ใครมาดีกับเรามากแค่ไหน ถนอมจิตใจเรามากแค่ไหนแต่เราลืมดูแลตัวเองหมายถึงลืมดูแลใจตัวเอง ว่าควรถนอมใจตัวเองแล้วก็ไม่ยอม นะคะไม่ยอมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทำร้ายซ้ำๆมันเหมือนกันเลย